องค์กร 22 แห่งที่ควบคุมดาวเคราะห์โลก ระบบภาษีเป็นระบบของไทแรนที่สืบเชื้อสายมาจาก แรปทิเลียน หรือสัตว์เลื้อยคลานที่ป่วยเป็นโรคของความทะเยอทะยาน พวกอริยชนชั้นสูงควบคุมทุกอย่างทั้งทรัพยากรและน้ำมัน หรือเหมืองแร่ต่างๆ เราต้องจ่ายภาษีให้ตามระบบของไทแรนที่วางเอาไว้ โดยมีรัฐบาลเงาอยู่เบื้องหลัง รัฐบาลของโลกอีกทีหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงโลกในครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เข้าสู่ยุคทองใหม่ หรือที่เรียกกันว่ายุคพระศรีอาน สิ่งที่มนุษย์โดนปกปิดคือ องค์กร 22 แห่งที่ควบคุมดาวเคราะห์โลก มีทั้งสถาบันทางศาสนา ระบบการเงิน ห้องปฏิบัติการที่ดี ระบบสงคราม บริษัทยักษ์ใหญ่ อาณาจักรเขตของน้ำมัน สิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เทคโนโลยีอวกาศ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ทั้งความรู้ของมนุษย์ต่างดาว ฝ่ายมืดที่ได้สร้างแผนขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์เชื่อและทำตาม เช่น กลุ่มบริษัทอาหาร โดเมนน้ำ โดเมนขั้วโลก ความเชี่ยวชาญของวัตถุดิบ อาณาเขตภายในของโลก โดเมนนิเวศวิทยา อาณาเขตของบรรยากาศ โดเมนความรู้ ทั้งอาณาเขตของท้องทะเล เจ้าของความลับของดาวเคราะห์ เจ้าของความจริงของจักรวาล เหล่านี้คือองค์กร 22 แห่งที่ควบคุมโลก เนื่องจากมี 3 องค์ประกอบภายใต้การควบคุม คือ ดิน ไฟ และน้ำ เราจะมีพลังเชิงบวกต่อต้านองค์กรทั้ง 22 องค์กรได้อย่างไร หากเราเป็นชนกลุ่มน้อย จงจำไว้เสมอว่าพลังงานบวกไม่ได้อยู่ในส่วนน้อย เมื่อมีพลังงานด้านบวกในทุกแห่งได้ตื่นขึ้นเต็มที่และมีพลังภายในปรากฏขึ้น พลังงานที่มันอยู่ภายใต้การควบคุมของมันอีก 3 องค์ประกอบ ได้แก่ อากาศ อีเทอร์ และฮีเลียน สิ่งเหล่านี้จะมีความแข็งแกร่งมากกว่าองค์ประกอบอื่นๆ ทำไมพวกเขาถึงแข็งแกร่งขึ้นนั่นหรือ นอกจากธาตุอากาศทำให้น้ำแห้งและไฟดับ ธาตุอีเทอร์จะยกระดับพลังความคิดทำให้เบาลงและละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น และธาตุฮีเลียนจะทำให้อารมณ์ทั้งหมดเย็นลงเพื่อเปลี่ยนให้เป็นความรู้สึกด้วยวิธีนี้ พลังบวกจะไหลออกมาและฟื้นคืนสภาพด้วยพลังงานกิจกรรมและประสิทธิภาพดังกล่าว ซึ่งจะช่วยเพิ่มความกระฉับกระเฉงที่สำคัญของคุณ กระตุ้นพลังขับเคลื่อนที่ เบาบาง เชื่องช้าและหมดกำลังใจ องค์กรทั้ง 22 แห่งนี้สามารถจัดทำแผนงานเพื่อยึดครองโลก โดยส่งมนุษย์ไปเป็นแรงงานทาสได้อย่างไรนั้นหรือ กระบวนการของการปกครองและการเป็นทาสนี้ถูกคิดค้นขึ้นตั้งแต่พลังงานความคิดของเรา เลทิเลียน สัตว์เลื้อยคลานที่เป็นโรคความทะเยอทะยาน มันได้ถูกปลดปล่อยออกจากชิ้นส่วนของเหล่าซาตานอำนาจที่ครอบงำความเป็นทาส มีการบังคับใช้แรงงาน การชักนำความคิดต่างๆ และอื่นๆ อีกมากมายที่เป็นคุณลักษณะของพลังงานแรปทิเลียน หรือสัตว์เลื้อยคลานที่มักติดเชื้อร้ายในความทะเยอทะยาน สิ่งเหล่านี้เป็นลักษณะดังกล่าวบนดาวกำเนิดของพวกเขา นั่นคือเหล่าซาตาน พลังงานของเหล่าแรปทิเลียน หรือสัตว์เลื้อยคลานที่ป่วยไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่พวกเขาเป็นแบบนี้โดยธรรมชาติแล้ว เมื่อเราพูดว่าความจริงจะเปิดทำให้พลังงานบวกออกมา คือมนุษย์ที่ดีจะเริ่มมองเห็น รับรู้ ตรวจจับ และนึกภาพพวกเขาออก และรู้สึกเหนื่อยหน่ายในพลังงานของแรปทิเลียน หรือสัตว์เลื้อยคลานที่เป็นโรคป่วยทะเยอทะยานนี้ พลังงานแรปทิเลียน สัตว์เลื้อยคลานที่ป่วยนี้จะไม่สามารถอำพรางหรือซ่อนตัวเองได้ เพราะการปกปิดจะไม่สำเร็จ เพราะในขณะที่พลังงานบวกจะปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานที่กระจ่าง ชัดเจน ละเอียดละอ่อน เบา และเป็นแนวตั้ง ถ้าพลังงานลบมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ พลังมืดมีความหนาแน่น ลักษณะแบนและเป็นแนวนอน มันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครสังเกตเห็น องค์ประกอบทางเคมีที่แรงขึ้นและเป็นบวก การจะสร้างขึ้นจากพลังงานความคิด จะช่วยหล่อเลี้ยงโลกและจะอยู่ในพลังสนามแม่เหล็ก โดยการหายใจและหล่อเลี้ยงตัวเองจากพลังงานบวก มนุษย์จะสามารถรับรู้ จับ สังเกต และมองเห็นพลังงานแห่งการปลดปล่อยของตนเอง และของทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวได้ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นไปไม่ได้ที่พลังงานของแรปทิเลียน หรือสัตว์เลื้อยคลานที่ป่วยจะซ่อนตัวได้ ด้วยวิธีนี้พลังบวกที่หลับไหลอยู่จะตื่นขึ้นและมีประสิทธิภาพที่ตัวมันเองจะขจัดพลังป่วยและเป็นลบออกไป เพราะมันจะไม่สามารถอยู่ร่วมกับพลังงานมืดที่หนาแน่นและป่วย ไข้ได้ เช่นเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับพลังงานที่ป่วยทะเยอทะยาน ซึ่งเป็นพลังงานต่ำจะไม่สามารถอยู่ร่วมกับพลังงานที่สูงขึ้นได้ และจะไม่สามารถหายใจได้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจะถูกดึงดูดโดยสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกดาวเคราะห์อัลฟาโนวา และ อาร์บีอาร์เลส ผู้ที่ส่งเสริมในการวิวัฒนาการของพวกเขา แต่พวกเขาจะวิวัฒนาการไม่ได้ ในระดับความถี่ที่สูงของคุณ เจ้าของหรือผู้ประกอบการของบริษัทหรือโดเมนของขนาด ใหญ่ทั้ง 22 แห่งที่มีอยู่บนโลกใบนี้ เป็นของเหล่า แรปทิเลียน หรือสัตว์เลื้อยคลานที่ป่วยทะเยอทะยาน และมีพลังความคิดของแรปทิเลียน หรือสัตว์เลื้อยคลานที่ป่วย และคุณควรรู้ คุณควรที่จะมีความรู้เหล่านั้น หลายคนมีความรู้โบราณที่เป็นความเชื่อเก่าๆ ที่เป็นข้อจำกัดและใช้เพื่อครอบงำ และมีเพื่อคงไว้ซึ่งอำนาจ จะเห็นได้ว่าทุกวันนี้แนวปรัชญาที่ประกาศความรัก สันติสุข ความรู้สากลมากขึ้นมากขึ้น เพราะพวกเขาเป็นลูกของซาตาน พวกเขาพรางตัวโดยแสดงตนว่าเป็นผู้รู้แจ้ง และเป็นตัวแทนของ พระเจ้า ในระบบศาสนาต่างๆ และความเชื่อ สถาบันเหล่านี้ยังคงหลอกลวงผู้ติดตามตนในความเชื่อที่ผิดๆตาม บรรพบุรุษ และจัดการกับพลังความคิดจำนวนมากบังคับให้พวกเขาผ่านความกลัว สร้างความกลัว และการลงโทษชั่วนิรันดร์ เพื่อให้ร่วมมือกันผ่านการบริจาค ผ่านความเชื่อความศรัทธา เพื่อทำให้ตนเองร่ำรวยสมบูรณ์มากขึ้น มากขึ้น และเพิ่มอำนาจทางเศรษฐกิจ สภาพบรรณาการ และยุทธวิธีที่จำเป็นต้องการเป็นสมาชิก และยังคงเป็นหุ้นส่วนที่ เข้มขันและแข่งขันกัน ขององค์กร 22 แห่งที่เป็นเจ้าของโลก ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความรู้เกี่ยวกับพลังความคิดของแรปทิเลียน หรือสัตว์เลื้อยคลานที่เป็นโรคทะเยอทะยานนี้ แต่พวกเขาป่วยจากรุ่นสู่รุ่น ไวรัสโรคทะเยอทะยานนี้ได้ถูกส่งไปยังพวกเขา และโดยการใช้ชีวิตแบบนี้ พวกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดที่ต้องทำ ต่อมาเมื่อความรู้จักรวาลสากลได้แพร่ขยายออกไปอย่างวิจิตรการตามากขึ้นมากขึ้น มนุษย์จะเริ่มต้นขึ้น พวกเขาจะมีความรู้กว้างขวางและมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น ที่นี่เจตจำนงเสรี อิสระเสรีจะเกิดขึ้นสำหรับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกใบนี้ คือทุกคนจะสามารถเลือกเส้นทางที่ตนเองต้องการได้ หากมีองค์กรป่วยเชิงลบ 22 แห่งที่เป็นเจ้าของโลก จะเกิดอะไรขึ้นกับองค์กรเชิงบวกนั่นหรือ จำไว้ว่า ยังมีองค์กรดีๆ อีกมากมายบนโลกใบนี้ ปัญหาคือพวกเขาไม่ได้รวมตัวกัน ในการให้ความรู้ ความเข้าใจ และความรัก ขณะนี้พวกเขาไม่มีกำลังที่จะต่อสู้กับผู้อื่น นอกจากคนมักคิดลบจึงมีพลังงานลบมากกว่า คนคิดบวกมีความรู้คุณสมบัติที่พลังงานบวกไม่รู้หรือเข้าใจว่าควรใช้เพื่อเอาชนะอย่างไร พลังงานความคิดของแรปทิเลียนหรือสัตว์เลื้อยคลานที่ป่วยโรคทะเยอทะยานเชิงลบนั้นมีระเบียบและอันเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นมากขึ้น พวกเขาดูแลและสนับสนุนซึ่งกันและกัน นี่คือพลังที่พวกเขาครอบงำ เพราะบางที่บางสิ่งที่เป็นพลังงานบวก ซึ่งอยู่ในจินตนาการแห่งความรักและความบริสุทธิ์ลึกลับของมันไม่ลืมตาและไม่ยอมเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเอง แต่เราจะใช้ความรู้เอาชนะ เพราะการรู้หมายถึงการไม่มีความผิดในความที่คุณไม่รู้ ในความทันยุคทันสมัย การรู้ การรับรู้ การสังเกต การเอื้อมถึง แยกแยะ เข้าใจ เรียนรู้ เจาะลึก ค้นหา ตีความ แสดงความคิดเห็น และเหนือสิ่งอื่นใดคือการคิด นั่นคือเหตุผลที่ว่าผลบวกพลังบวกจึงต้องมีคุณสมบัติที่แน่นอน เพื่อที่จะสามารถเอาชนะพลังงานลบได้ คุณไม่จำเป็นต้องเบี่ยงหน้าหนี หรือต่อสู้ด้วยอาวุธสงคราม หรือเผชิญหน้ากัน คุณต้องปกป้องป้องกันตัวเองด้วยเหตุผล ข้อโต้แย้งที่แน่วแน่และสมบูรณ์ โดยการเป็นตัวของตัวเองและแยกแยะสิ่งที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องออกไปจากกันได้ พลังงานบวกจะต้องถูกกำหนดโดยความฉลาดของความรู้ ความเข้าใจ และความรักของคุณ ด้วยวิธีนี้ถึงจะเอาชนะพลังเชิงลบ เพราะพลังเชิงลบมันไม่ฉลาดมาก สิ่งเดียวที่มันมีคือมีแค่ไหวพริบ แต่ถ้าคุณรู้กลอุบายของมัน อุบายและกับดักที่มันใช้ คุณสามารถเอาชนะมันได้ เพราะคุณเป็น คนส่วนใหญ่ และความสามัคคีคือความแข็งแกร่ง หากมนุษย์คิดบวกส่วนใหญ่เข้าใจว่าอาหารที่พบในชั้นวางซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นอันตราย หากทุกคนทราบว่าอาหารนี้ไม่ควรรับประทาน เพราะเป็น อันตรายต่อสุขภาพ ก็แค่หยุดซื้อมัน ดังนั้นผู้ผลิตก็จะต้อง จำกัดมันออกจากการผลิตและไม่นำมาจำหน่ายอีกต่อไป เพราะไม่มีคนซื้อ หากคุณร่วมกันคว่ำบาตรทุกสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ คุณจะสามารถกำจัดและยุติอาหารขยะนับไม่ถ้วนที่คุณกิน และกินเข้าไปด้วยการล้างสมอง ด้วยการโฆษณาชวนเชื่อ ที่เฉียบขาดและต่อเนื่อง นี่คือสาเหตุความบิดเบียน นับพันที่มีอยู่บนโลก เช่น ความอยุติธรรม ความหิวโหย รัฐบาลที่ทุจริต ศาสนาที่ฉ้อโกง การล่วงละเมิดทางเพศ การทำผิดกฎหมาย การแสวงหาผลประโยชน์ส่วนเกิน การละเมิดสิทธิและคนอื่นๆอีกมากมาย พลังบวกสามารถต่อสู้ได้โดยการรวมกันให้ความรู้ของเหตุและผลในความเข้าใจของตัวเอง และสิ่งแวดล้อมของพวกเรา และรักพี่น้องของพวกเรา และดาวเคราะห์โลก ซึ่งเป็นบ้านของพวกเรา ในการทำงานที่ลึกซึ้งนี้ คุณต้องให้ความรู้เกี่ยวกับสาเหตุนี้ก่อน เพราะสิ่งนี้จะเป็นเกราะกำบังที่ปกป้องคุณ คุณต้องเข้าใจผลของสาเหตุนั้น เพราะนี่คือดาบ และด้วยดาบนี้ คุณก็สามารถต่อสู้ได้ พวกเขาจะต้องรักในความรู้และความเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาทำ เพราะนี่จะเป็นจุดแข็งที่พวกเขาต้องทำให้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน We are one พวกเรารวมเป็นหนึ่ง ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ออกจากโปรแกรมโฮโลแกรมเมทริกซ์ธาตุ แปลโดยบูธเดย์ ครับผมข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อบทข้อความต่อไปกันนะครับผมหากข้าพเจ้าได้สื่อสิ่งใดทำให้พี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจจุสี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัยเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ